ฉันเป็นแค่คนที่ยุยงส่งเสริมให้เกิดเรื่อง สิ่งที่ทำให้เขาหมดหวังจริงๆ คือการกระทำของคุณ ความไม่สะทกสะท้านของคุณต่อเขา คุณให้ฉันแสดงละครเพื่อกระตุ้นเขา ดังนั้น คุณคือตัวการที่แท้จริง
罪魁祸首。
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ฉันพูดผิดหรือ เย่ชิงเหยา
你早就爱上
คุณหลงรักหลินยู่เซินมาตั้งนานแล้วใช่ไหม คุณแค่ติดขัดด้วยสถานะของตัวเอง แค่ไม่ได้ยอมรับเท่านั้น ถึงกับหลงรักคนหนึ่ง น้องชายที่อายุน้อยกว่าตนเองมากขนาดนี้ คุณวิปริตทางจิต คุณไม่เพียงแต่เป็นวิปริตทางจิต คุณยังขี้ขลาดอีก มองดูอย่างไม่สามารถทำอะไรได้ ไล่เขาไป คนรักของคุณที่ใกล้ตาย เย่ชิงเหยา คุณเป็นคนโง่เง่าจริงๆอย่างสิ้นเชิง โง่เง่ามาก เป็นอะไรไปเหรอ ชิงเหยา ไม่มีอะไร วันนี้แต่งงานฉันดีใจมาก ฉันก็เช่นกัน นั่นคงเป็นแค่ความรู้สึกผิด หลินยู่เชิญควรจะ รอฉันอยู่ที่งานแต่งงาน
林先生，
คุณหลิน
项目上可能出现的情况您都已经知道，
สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในโครงการ คุณรู้เรื่องนี้แล้ว
您还有怎么想的？
คุณมีอะไรจะบอกอีกไหม ถ้ามีใครมาหาฉัน รบกวนคุณช่วยส่งจดหมายลาตายนี้ให้เธอด้วย ถ้าไม่มีใครมา ก็ช่วยฉันทิ้งมันเถอะ โอเค ฉันจะเก็บมันอย่างดี ตอนนี้คุณสามารถไปเตรียมตัวได้แล้ว คุณอยากไปกับพี่สาวไหม ต่อไปนี้แม้พี่สาวจะไม่อยู่ข้างคุณ มันก็จะมาแทนที่พี่สาว เพื่อปกป้องคุณ อย่ากลัวมันแค่ความฝันเท่านั้น คุณจะไม่ไปไหนทั้งนั้น พี่สาวเหยาเหยาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ลูกคุณทำร้ายลูกชายฉัน คุณบอกมาว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร คุณบอกว่าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำ พี่สาวเหยาเหยาจะเชื่อคุณ และจะเชื่อคุณตลอดไป
那些年你会更顽强，我话有时就别不感伤，我也嫌我对你太滚烫，深爱就是一种秘密，没有任何方法能阻挡。
ยู่เชิญสร้อยคอนี้ชื่อว่าปกป้อง มันจะมาปกป้องคุณกับฉัน จนกว่าจะตลอดไป ทุกอย่างพร้อมแล้ว เริ่มลดอุณหภูมิ พี่สาวเหยาเหยา ขอให้คุณมีความสุขในวันแต่งงาน แดง แดง คุณกับน้องชายยู่เชิญ จริงๆแล้วใส่ใจมาก
แดง
ฉันเชื่อว่ายู่เชิญเห็นของขวัญชิ้นนี้ แดง เขาต้องดีใจมากแน่ๆ แดง เดิมทีตั้งใจจะอยู่เคียงข้างเขาในวันเกิด แดง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ แดง งั้นของขวัญนี้ ก็ถือว่าเป็นการชดเชยให้เขาแล้วกัน ตอนนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหัน คุณยังไม่ได้เข้าร่วมงานแต่งงานของเราให้เสร็จเลย ก็รีบไปยุโรปอย่างเร่งรีบ แดง ยู่เชิญเข้าใจเรื่องนี้ดีมาก เขาต้องเข้าใจแน่นอน แดง อืม แดง ฝุ่น แดง ยู่เชิญแดง แดง ยู่เชิญแดง แดง ยู่เชิญฉันกลับมาจากการทำงานต่างจังหวัดแล้ว เจ๊เหยาเหยา คุณกลับมาแล้วในที่สุด ฉันคิดถึงคุณมากเลย สองสามวันที่ผ่านมา คุณได้ทานอาหารดีๆไหม ได้ สองสามวันที่ผ่านมา ฉันผอมลง เจ๊คุณทานข้าวหรือยัง ฉันจะทำให้คุณทาน ยู่เชิญ ยู่เชิญ ทำไมเขาถึงไม่พูดอะไรเลย คงไม่โกรธอยู่ใช่ไหม อุ้ยตอนนั้นฉันยังตั้งใจ ส่งข้อความไปอธิบายให้เขาฟัง เด็กคนนี้ ฉันทำให้เขาเอาแต่ใจจนเกินไปจริงๆ โอเค อย่าโกรธเลย คุณทำให้เขาผิดหวังในวันเกิดของเขา เขาอารมณ์เสียเป็นเรื่องปกติ แบบนี้ ฉันจะโทรหาเขา เรียกเขากลับมา สวัสดีครับ ตาได้คอ หมายเลขที่คุณโทรไปเป็นหมายเลขที่ไม่มีผู้ใช้ กรุณาตรวจสอบแล้วโทรใหม่ เป็นยังไงบ้างยังไม่สามารถติดต่อได้เหรอ ทำไมถึงบอกว่าเป็นหมายเลขที่ไม่มีผู้ใช้ หรือว่าฉันโทรผิด ฉันมีเบอร์ของยู่เชิญเก็บไว้ จะเป็นไปได้ยังไง สวัสดีครับ ค่ะ หมายเลขที่คุณโทรไปเป็นหมายเลขที่ไม่มีผู้ใช้ กรุณาตรวจสอบแล้วโทรใหม่ ชิงเหยา ยู่เชิญจะจริงจังเพราะอารมณ์เสีย เลยออกจากบ้านไป ทำความสะอาด อ่า ของของยู่เชิญอยู่ไหน ทำไมถึงหายไปหมด เขาออกจากบ้านไปจริงๆ เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ก็ออกจากบ้าน เริ่มจะเอาแต่ใจมากขึ้นเรื่อยๆ ยู่เชิญเด็กคนนี้ใจร้อนเกินไป แต่ชินเหยา คุณรีบส่งคนไปหาเขาเดี๋ยวนี้ เขาเป็นเด็กคนหนึ่งอยู่ข้างนอก อันตรายเกินไป เด็ก เขาอายุสิบแปดปีแล้ว เขาควรรับผิดชอบต่อการกระทำของเขา รับผิดชอบแล้ว คุณดูเขายังเอาแต่ใจอยู่เลย ถ้าเขาไม่อยากอยู่บ้าน ก็ให้เขาอยู่ข้างนอกเถอะ คุณเหนื่อยกับการเดินทางมาทั้งวัน อย่าเพิ่งโกรธ และอย่าคิดมาก ให้ฉันช่วยคุณ ผ่อนคลายสักหน่อยเถอะ ในที่สุดก็ไล่หลินยู่เชิญออกไปได้ สิ่งที่กีดขวางนี้ถูกไล่ออกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ฉันก็จะสามารถเป็นอย่างเปิดเผย สามีตัวจริงของเย่ชิงเหยา จี้ไคเฉิง คุณต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงของตัวเอง คุณแค่เป็นคนที่ฉันจ้างมาแสดง ถ้าพูดให้ตรงไปตรงมา คุณในสายตาฉันไม่ใช่อะไรเลย ถ้าคุณกล้าทำแบบนี้อีก ฉันสามารถเปลี่ยนคุณได้ทุกเมื่อ ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ ฉันจะต้องนั่งให้มั่นคง ตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเย่ ยู่ทานเครื่องหมายการค้าจดทะเบียน ยู่เชิญ ออกมาเร็ว คุณไม่อยากไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเหรอ วันนี้ฉันหยุดงานจะพาคุณไป ยู่ ยู่เชิญ คุณเดินออกไปแบบนี้จริงๆเหรอ ถึงกับไม่อยากกลับบ้านเลยเหรอ ส่งคนไปหาหลินยู่เชิญ เพื่อนร่วมชั้นของคุณยู่เชิญทั้งหมด ฉันได้ติดต่อไปหมดแล้ว
但他们都没有见过玉山少爷，
พวกเขาไม่เคยเห็นคุณยู่เชิญเลย
玉山少爷也没跟他们联系过。
คุณชายยู่เชิญ ก็ไม่ได้ติดต่อกับพวกเขาเลย
继续查。
สืบต่อไป ใช่
叶总，
คุณเย่
这两天我们把玉少爷之前常去的地方都翻遍了，
สองสามวันนี้ เราได้ค้นหาสถานที่ที่คุณชายเคยไปบ่อยๆ จนทั่วแล้ว
还是没有任何的音讯。
แต่ก็ยังไม่มีข่าวสารใดๆแต่เมื่อสิบวันที่แล้ว
不过十天前，少爷把全部的东西都捐给了福利院。
คุณชายได้บริจาคทุกอย่าง ให้กับสถานสงเคราะห์
这些东西是要拾来吗？
ของเหล่านี้ต้องเอากลับมาหรือเปล่า
医生，
ยู่เชิญ
你到底去哪？
คุณไปไหนมา แค่เพราะไม่พอใจฉัน
就因为动口气，连家都不回。
ถึงขนาดไม่กลับบ้านเลยเหรอ
我感觉身体一下子。
พี่เหยาเหยา ฉันหนาวมากเลยพี่เหยาเหยา ยู่เชิญ ยู่เชิญ พี่เหยาเหยา โลกนี้หนาวมาก ทำให้รู้สึกเศร้า ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ คุณพูดอะไรอยู่ คุณรีบกลับบ้านกับฉันเถอะ คุณ ต้องมีความสุขนะ ยู่เชิญ คุณไปไหน ยู่เชิญ คุณกลับมานะ ยู่เชิญ ยู่เชิญ คุณอยู่ที่ไหนยู่เชิญ ยู่เชิญ โชคดีที่แค่ฝัน แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้ ก็ผ่านมาแล้วหลายวัน คุณก็คงจะเบื่อแล้วใช่ไหม ถ้าคุณไม่กลับมาอีก ฉันจะโกรธจริงๆนะ พูดมา มีข่าวจากนักสืบเอกชนแล้ว บอกว่าหลินยู่เชิญได้ ยกเลิกบัญชีแล้ว คุณพูดว่าอะไร เป็นคุณที่ให้หลินยู่เชิญดำเนินการยกเลิกบัญชี ใช่ ใครให้คุณดำเนินการให้เขา ทำไมคุณถึงต้องดำเนินการให้เขา เขายังมีชีวิตอยู่ คุณมีสิทธิ์อะไรในการดำเนินการให้เขา คุณผู้หญิงคนนี้ กรุณาใจเย็นก่อน มีอะไรหรือ กรุณานั่งลงแล้วพูดช้าๆ ฉันจะพยายามตอบให้ดีที่สุด คุณเย่ กรุณาใจเย็นสักครู่ ขอโทษนะ เราคือญาติของหลินยู่เชิญ เพิ่งได้รับการแจ้งว่า พวกคุณได้ยกเลิกบัญชีของหลินยู่เชิญ แต่เขายังมีชีวิตอยู่ ทำไมพวกคุณถึงต้องยกเลิกบัญชีเขาล่ะ รบกวนคุณตรวจสอบหน่อย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รีบตรวจสอบให้ฉันหน่อย หลินยู่เชิญของฉันยังสบายดี ฉันจะดูว่าใครกล้าทำแบบนี้ ยกเลิกบัญชีให้เขา ฉันจำเขาได้ เขาหน้าตาดีมาก และเป็นเด็กหนุ่มที่อ่อนโยนมาก ฉันมีความประทับใจเขาเป็นพิเศษ น่าจะประมาณสิบวันก่อน เขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง คงอยู่ได้ไม่นาน ต้องการทำเรื่องปิดบัญชี มะเร็ง นั่นไม่ใช่เรื่องตลกของเขาหรือ หรือว่าแต่การปิดบัญชีจะทำเมื่อคนตายแล้ว โดยญาติจะมาทำเรื่อง ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ทำเรื่องให้เขา ไม่ได้ทำเรื่อง แล้วเราจะตรวจสอบได้อย่างไรว่าได้ปิดบัญชีแล้ว ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเรื่อง แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน ก็มีคนมาที่ไหน สักแห่ง คนจากกลุ่มวิจัยการแช่แข็ง บอกว่าจะทำเรื่องปิดบัญชีให้เขา หรือว่าคนที่นั่งอยู่ในรถวันนั้นก็คือหลินยู่เชิญ เขากลับยอมรับการทดลองแช่แข็งแบบนี้ กลุ่มวิจัยการแช่แข็งนี้ คือการแช่แข็งคนที่เป็นโรคร้าย ให้แช่แข็ง หลายปีต่อมาจึงจะนำออกจากการแช่แข็ง เพื่อป้องกันไม่ให้ในระหว่างนี้ ข้อมูลถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงทำเรื่องให้กับคนที่ถูกแช่แข็งเหล่านี้ ปิดบัญชีชั่วคราว หากในอนาคตคนที่ถูกแช่แข็งเหล่านี้ ยังมีโอกาสฟื้นคืนชีพ ก็สามารถกลับมาได้ และสามารถกู้คืนข้อมูลทะเบียนราษฎรได้โดยตรง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทุกอย่างยังดีอยู่ ตอนนี้ทำไมสถานการณ์ถึงเปลี่ยนไปแล้ว ยู่เชิญ ถ้าฉันรู้ นั่นคือวันที่ฉันอยู่กับเธอ วันเกิดครั้งสุดท้าย ฉันจะไม่ผิดนัดอย่างแน่นอน ยู่เชิญ ฉันจะสามารถหาคุณกลับมาได้ไหม เธอต้องแค่ทำให้ฉันโมโหใช่ไหม บางทีอาจจะเร็วๆนี้ เธอก็จะกลับมา และจะเรียกฉันว่าเจ๊เหยาเหยา ใช่ จะต้องเป็นแบบนั้นแน่นอน ยู่เชิญของฉันจะไม่ป่วย สวรรค์จะไม่โหดร้ายกับเขาขนาดนั้น คืออยู่เชิญ ต้องเป็นยู่เชิญแน่ๆ ทำไมเป็นเธอล่ะ เธอมาทำไม เหยาเหยา เธอขังตัวเองอยู่ในบ้าน ไม่รับโทรศัพท์ ไม่ตอบที่บริษัท ฉันกังวลมาก เลยมาดูเธอ เหยาเหยา ฉันจะไปทำอาหารให้เธอ เธอหน้าตาไม่ค่อยดีเลย ยังเป็นห่วงยู่เชิญอยู่เหรอ เธอไม่เคยพูดเหรอ เขาอายุสิบแปดแล้ว เป็นคนหนึ่ง ผู้ใหญ่ที่มีความสามารถในการคิดอย่างอิสระ ดังนั้นเธอไม่ต้องกังวล บางทีเขาแค่รู้สึกโกรธในใจ ไปเที่ยวกับเพื่อนมา เกิดอะไรขึ้นเหรอ ชิงเหยา